นั่งแต่เช้ามืดก็บ่เห็นพี่น้อง ไปขึ้นหมายใหม่ดีกว่า เพื่อมันสิได้ยิง อาจจะดีกว่านี้ก็ได้ ไปพี่น้อง
มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ปลาค่อ ปลาค่อ มาลุ้นซ่อยกันพี่น้อง มาลุ้นซ่อยกัน
โอ้ย ปืนคือไปแนวนั้นเนาะบัดนี้ ถืกบ่เนาะพี่น้องบัดนี้ โอ้ย หาขวามือเอ้ย มันก็บ่ถืกพุ่นละพี่น้อง หรือเบิ่งลักษณะการของลูกปืนไปอะ คันถืกแต่เก่านี่ สายลีดแล่นจวดโลดเด้พี่น้อง บ่เป็นจั่งซี้เด้เนาะ
คือบ่เป็นตาถืกอีกแท้ คือบ่เป็นตาถืกอีกแท้ ปลาค่อน้อย
แต่เก่าคันถืกมันสิพาสายลีดเฮาแล่นวืดวาดวืดวาด สร้างปฏิกิริยาให้เฮาเห็นเฮาฮู้พุ้นนะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้หยัง ปัดออกไปแล้วนี่ ว่าแม่นแช่เย็นพี่น้อง เสียก <laughs> ว่าแม่นแช่เย็นเลย บ่แล่นบ่วิ่งอิหยังพี่น้อง คันแนวนี้มันก็ 100 เปอร์เซ็นต์พุ้นละ ทางบ่ถืกพี่น้อง งึดหลาย เอ้า บ่ถืกก็บ่กินละพี่น้อง <laughs> เฮ็ดจั่งใดได้ มันบ่หมาน คันมันหมานมันก็ต่างนี่ละมื้อนี้ บ่คือ บ่เข้าท่าแล้วล่ะพี่น้อง ย้านแต่ได้ไปกินข้าวกับเกลือโฮยอยู่บ้านนั่นล่ะ แล้วเบิ่งแล้ว เบิ่งสถานการณ์รูปการณ์แล้ว บ่คือบ่เข้าท่าพี่น้อง เอามื้อใหม่ มื้อนี้เฮ็ดจั่งใดก็บ่หมาน คันได้ผิดแต่หัวทีหัวต้นจั่งซี้ บ่เข้าท่าแล้ว เอา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ให้อยู่ดีมีแฮง แข็งแรงสุผู้สุคน อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ให้สุขีสุขขัง มีตังค์ใช้กันเยอะๆ เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี
ครับ